ค่ะ วันนี้มาพบกับรถเช่นเคยนะคะ รถจะพาลูกค้ามาชมตัวรถรุ่น Highlander 1.9 LDA ค่ะ มาดูกันค่ะว่าลูกค้าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ Highlander LDA จะมีไฟโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานนะคะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นตัวดำตัดกับสีเงินค่ะ กระจังหน้ารุ่นใหม่เลย สีนี้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ สียอดนิยมมากเลยค่ะ อาทิตย์นี้ส่งมอบไปแล้ว 4-5 คันได้แล้วค่ะ เฉพาะสีเทาแลมโบนะคะ รุ่นนี้แต่งแบบเรียบๆนะคะ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวค่ะ มือจับสีเงินนะคะ โครเมียม ล้อแม็กเป็นขอบ 18 นะคะ ขนาดยาง 265 ค่ะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้าย LED ค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ มีกล้องหลังนะคะ แบบ built-in ค่ะ กันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานเลย ลูกค้าเลือกไม่ใส่ไลเนอร์นะคะ รุ่นนี้ ดูเท่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ว่าภายในลูกค้าแต่งแบบไหนบ้าง ค้าใส่ดิฟฟี่ค่ะ เท่มาก Highlander รุ่นนี้นะคะ จะเป็นจอ 7 นิ้วค่ะ พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ช่องแคปนะคะ พร้อมกับเบาะแคป ห้องโดยสารกว้างมากค่ะ เรามาดูภายในและภายนอกรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะแต่งตามนี้ หรือมีแบบที่อยากจะแต่งในใจอยู่แล้ว สามารถแจ้งได้นะคะ รถจัดให้ตามที่ลูกค้าแจ้งได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้รถก็ขออนุญาต ไปก่อนนะ ฝากกดติดตามคลิปรถด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ